เอาละครับปลาบูนะครับ เฮ้ ดับเบิลอะไรกี้นะ
โอ้ไปเข้าท่าได้เลยกันนี่ โอ้
ถ้าหมาก็ไป
โหมึงก็ได้เนาะ
โอ้ยตกปลาแล้วครับเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ได้เค็ม
คำเตือนการกระทำใดๆในคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการทำมาหากินตามวิถีชาวบ้านไม่สนับสนุนคำหยาบไม่สนับสนุนความรุนแรงและการทัวร์เป็นจำนวนมาก จะคุ
มานะครับ วันนี้เราจะพาไปดำน้ำยมกันนะครับ วันนี้เราจะไปหาสอนสิงห์นะครับ ครับเจอสอนสิงห์แล้วครับ กำลังลงไปที่แม่น้ำนะครับ ครับเราเตรียมพร้อมแล้วนะครับเราก็ดำไปเลยนะครับ ดำลงไปนะครับ น้ำค่อนข้างจะใสนะครับ ใสเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ดำไปดำมานะครับ ดำไปเจอนี่เลยครับ ปลาบูนะครับ จัดการไปเลยนะครับจากปลาบูนะครับ เอาไปทำกับข้าวอร่อยนะครับปลาบู หนึ่งแต้มครับผมครับดำไปสักพักนะครับรู้สึกหนักๆกระเป๋านะครับ
เอาละครับปลาบูนะครับ โอ้โทรศัพท์ เฮ้
โทรศัพท์ครับ
ดับเบิลอะไรกี้ล่ะ
ใส่กระเป๋ากางเกงลงไปดำด้วยนะครับ
เราไปเขียนก่อน
เซ็งเลยนะครับ
เฮ้แล้ว
ไม่กันน้ำซะด้วยนะครับ
ไปแล้ว
ทำไงล่ะครับทีนี้
ไอ้เฮ้ยเอาซับไปมั้งกะ เอาโทรศัพท์ดับด้วยล่ะ เว้ยละเป้ โอ้เอาโทรศัพท์ดับด้วยนะครับเมื่อกี้ ไปเลย
มาครับสู่ต่อดำต่อครับผม มาดูกันว่าจะไปเจอปลาอะไรนะครับ อันนี้สงสัยน่าจะเป็นปลาบอกนะครับ อยู่ข้างในนะครับ ยิงไปแล้วครับ น่าจะปลาบอกนะครับ
ฮะ
ครับปลาบอกจริงด้วยนะครับผม
เลิกก่อน
นัดนี้ปลาบอกนะครับ ลุยต่อครับผมร้อยที่เชือกปืนเลยนะครับ ไปเจอปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนไซส์3 นิ้ว 4 นิ้วครับ ยิงนะครับ เอารวมไปลาบนะครับปลาไซส์นี้ กำลังสวยเลยครับมานะครับมาเจออีกแล้วครับตะเพียนเจ้าเดิมนะครับเดี๋ยวมองซ้ายมองขวาว่าเจอมีอีกหรือเปล่านะครับ มีอีกหรือเปล่ามาแล้วครับ ตัวใหญ่กว่านะครับจัดไปนะครับผม ใช่ปลาตะเพียนหรือเปล่านะครับเนี่ย
โอ้ยยิงใจเลย
ปลาอะไรไม่รู้นะครับเนี่ยลืมชื่อครับ ไปต่อนะครับไปต่อไปหาสิงสอนนะครับสอนสิงนะครับ เจอลูกปลาชะโดนะครับเห็นไหมครับ ข้างในนะครับ ปลาชะโดเต็มเลยครับ ในกล้องเห็นตัว2ตัวนะครับ ลูกปลาชะโดแม่น่าจะตัวเท่าขานะครับ ลูกใหญ่แล้วครับ
โอ้ โหโคตรดังละ
แม่ไปอยู่ไหนดิ อยู่ไหนเนี่ย
ที่ไปไหนเดี๋ยวนี้มา
โอ้โหไอ้ไง หอกทะลุนี่แต่แม่เลยด้วยมัน
โอ้ยตกขยะละ
มาแล้วครับแพนมาที่สอนสิงห์นะครับ ยิงปลาอะไรได้ครับผม ปลาหมอช้างเหยียบนะครับ
ตัวเนี้ยป้าเกีย ไหลเสาะอยู่อ่ะ
ใหญ่ของจริงเหมือนกันนะครับ
ครับนี่ก็ดำไปดำมาไม่เจออะไรเลยนะครับ ดำไปเรื่อยนะครับ นี่ก็ได้นิดหน่อยแล้วนะครับ นิดหน่อยแล้วครับเดี๋ยวย้ายไปอีกที่นะครับเดี๋ยวเดินทางไปอีกที่หนึ่ง ครับมาเจอลูกปลาช่อนนะครับเต็มเลยนะครับ
คอกนะครับลูกคอกปลา
น่าจะเป็นแสนกว่าตัวนะครับเนี่ย 1,000 2,000 3,000 4,000 น่าจะเป็นแสนนะครับ
ช่อนนะครับลูกคอกปลาช่อน นะครับ
เยอะจริงๆครับลูกปลาช่อน เต็มเลยนะครับ
ลูกปลาช่อนครับ
มาครับมาอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นที่ ข้างล่างครับเขากั้นน้ำไว้สำหรับ
นะครับดำดูปลานะครับปลาข้างล่างนะครับ
สูบไว้การเกษตรนะครับ
นี่น้ำลงเป็นเขื่อน
มีปั๊มใหญ่นะครับสูบน้ำข้างบน
กั้นน้ำนะครับกั้นน้ำไหล
อันนี้ พี่ก๊อฟนะครับพี่ก๊อฟ อันนี้พี่นนท์นะครับพี่นนท์ เดี๋ยวเราจะมอบหมายให้พี่สอนสิงห์นะครับลงไปโชว์นะครับ ลงไปโชว์ฝีมือในน้ำต่อนะครับ โดยการใช้เหล็มมือนะครับเหล็กหนึ่งเส้นครับผม เหล็กหนึ่งเส้นนะครับมาแล้วครับสอนสิงห์นะครับ มาอย่างหล่อเลยครับ
โอ้ครับเมื่อยิงของจริงครับวันนี้ผมจัดเองเลยนะครับผมสอนสิงห์ <laughs> เจอไหมอ่ะ ไม่มีนั่งแค่จะได้หันชัด
เดี๋ยวกันเดี๋ยวเปียปลาดำน้ำลึกตัวดำไหวกันหรอ
ในนะ
ลายพุ่นเนาะ สองครับ เขาหาได้ไหม
มีปลาอย่างของในเนี่ย
ลายนั่นปลากดกับปลาตะเพียนไง
ปลากดไงเลย
ไอ้ปลากังอ่ะ โอ้ไปเข้าท่าได้เลยกันนี่ โอ้
ห้าหมาก็ไป
โห มึงก็ได้เนาะ
ลมอังยืน
จะสอนเท้าหนักเผยปึ๊ด
ตัวนะครับ
ดำปลาผมก็เป็นปลา
โอ้ยตกปลานะครับเนี่ย
วางไม่ได้เลย ลบน้อย
อันนี้ตกปลานะครับนี่ดำปลานะครับ
คิงกับไซวะคือปีไซ เราเองคิงกับไซวะคือปีไซ
ลงไปแล้วครับสอนสิงห์นะครับ แต่จะใส่ไม่ใส่นะครับสอนสิงห์ใส่ครับ เอาละครับโดนหรือเปล่าครับโดนหรือเปล่า โดนนะครับโอ้โห แล้วก็หลุดไปแล้วครับเอาละครับซ้ำอีกทีจะโดนหรือเปล่านะครับ แม่นอยู่นะครับ แต่แม่นน้อยกว่าผมนะครับ
รัน
มาดูครับจังหวะนี้จะเจอปลาอะไร ครับปลากดนะครับ อีกที อีกทีนะโห ได้อยู่นะครับสอนสิงห์นะครับ
กระสังอยู่ที่ใครบ้า
ฝีมือเขาแม่นนะครับ สอนสิงห์คนนี้ครับ ไม่ใช้ปืนด้วยนะครับ
มันบาดอะมึงก็มายิงดู
ใช้เหล็มมือนะครับ
บดีกะ โอ้โหครับ มีแต่คนจับปลาเต็มมือเลยครับ นี่ครับนั่งแพ นั่นแหละครับได้ปลาอะไร ปลาหมูช่างเหยียบ
นะครับลงไปดูปืนนะครับ ผมยิงทิ้งไว้นะครับ ลมหมดก่อนนะครับเลยขึ้นก่อนนะครับ เพราะว่ามันติดข้างในนะครับ เป็นตอไม้นะครับไม้ไผ่นะครับ
เอาปลาเจ๊ดับ
โอ้ยิงปลาเลยนะครับปลาหมอนะครับ เอาครับสำลักน้ำนะครับจังหวะนี้ เอาละครับสอนสิงห์นะครับเจอปลาอะไรปลากดอีกแล้วครับผม ฝีมือเขาแม่นจริงๆนะครับจังหวะนี้ มาแบบรวดเร็วทันใจครับ จังหวะนี้อีกทีครับ อีกปลาอะไรครับ ปลาบ้าหรือเปล่าครับเนี่ย น่าจะใช่นะครับ จำชื่อไม่ได้ครับปลาอะไรครับ ได้อยู่นะครับตัวนี้ลาบครับผม จำชื่อไม่ได้นะครับปลาอะไรไม่รู้ อีกตัวครับผมอีกตัวครับผม แม่นจริงๆเลยนะครับสอนสิงห์เนี่ย ครับจังหวะนี้ก็ขึ้นแล้วครับ พอแล้วครับได้ประมาณ
ครับผลงานวันนี้นะครับ
20 โลน่าจะถึงอยู่ครับ
ประมาณกิโลครับเนี่ย
ท่านผู้ชมว่าประมาณกิโลครับที่เรายิงได้วันนี้
ครับสอนสิงห์นะครับสอน สิงห์สอน
สอนสิง
เราสอนสิงห์เนาะ นี่ลาบอะไรครับลาบปลาอะไรครับเนี่ยปลารวมใช่ไหมครับ
ครับ ปลากระบาลกับปลาเพี้ย
นี่นะครับน้ำพริกลาบนะครับ
ในพุงอ่ะ
นั่นน่ะสองถุงใส่กันนะ
จากภาคเหนือเลยนะครับ
สองแล้วนะ
น้ำพริกอะไรครับเนี่ย
สูตรของภาคเหนือครับผมน้ำพริกลาบสูตรนี้เอาไปคั่วก่อนนะครับให้หอม
พริกลาบพริกลาบ ผมเป็นยูทูบเบอร์ครับ
คั่ว ให้หอมนะครับให้ได้ที่
งูแต่นะเล่นนะ
เอามารวมนะครับ
ไปกลัวมันแต่ถ้ากินหวานกับใส่น้ำตาลตัวน้องนะครับ
เอามาใส่ที่ ปลาที่ลาบไว้เมื่อกี้นะครับ
โอ้เมื่อกู
น้ำพริกนะครับ
โบราณแท้แต่แล้วนะวันนี้เป็นมนต์ย้ำไก่อีไหมเซน้ำตาลห้าจอด
กำลัง
เน้นๆครับ
เส้นใส่น้ำตาล
เอาน้ำนะครับ
ย้ำไก่อ่ะ
เช้ามาลืมจุดฝาเน่าติดน้ำอย่างนี้เนาะ
ต้มปลานะครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ
เขี่ยมาหอนท่อนตีน แล้วก็ไปตักเอาดู ตักเอาน่ะ
โอ้ก็ย่อยลงก้นปุ่นนะ
โอ้
เอาหม้อตั้งเลย
เทยังดีหนุนไหลลงผุน ลงพอแล้ว
เต็มตีนเลย
เออผมสลดเนาะมา นั่นน่ะนั่นน่ะ เอาสลดมาใส่หน่อยปากเนี่ย
ไปพักไปอีก
อ๋อเขาจิ้วก็ตามมาป่วยไปเนี่ยจิ้วเนี่ยตาม
เอาแล้ว
โอ้ยบอกเลยบอกนี่นะ
น้ำเกลือหรอบ่
แย่นะ
ไม่ใส่
มันไปแยกจิ้วตาไป
หน่อยไอ้นนท์กะโคตรอยู่บนน่ะ โคตรอยู่บนน่ะภาคบนน่ะ
สั่งลงปุ่นสั่งลงเพ่
นี่นะครับเมื่อกี้แบ่งครึ่งไปคั่วครึ่งหนึ่งนะครับ เรามา
ไอ้ห้องกันตะลือ
คนรวมกันนะครับ นี่นะครับเอามาใส่รวมกันนะครับ
ป้าใส่
มันจะเข้ากันนะครับ
มันเตะหม้อน่ะมึงก็ตัดหันตัดนี่ปะถนามกับปักติ๊กติ๊กอ่ะ
กับอร่อยนะครับ ลาบปลาครับผม
กินดิบหนัก
สุดยอดครับสูตรนี้นี่คนแล้วครับ
น่าจะบรรลุ
สอนสิงคนแล้วนะครับ สอนสิงคนไม่ดีนะครับ
ตัดมันเหนียวนะดู
แต่นี่คนดีแล้วนะครับ มาครับชิมครับผม
เอาแล้วยูทูบเบอร์เอาผมแล้วโอ้ยตายแล้วครับ
เงียบไหม เงียบไหมใกล้น่ะ
นี่นะครับ
เซนเซอร์ของน้องหมดเลยนะ
ล้า
ปลาคอ
บอกล้าหน่อย
มึงเซ็นเซอร์ของน้ำนั่นนะ
เดี๋ยว
เราไอ้เบียร์อีก
ไปคลิป
ติดละพอละ บอกว่า
โอเคครับ